ปิดท้ายช่วง Soccer Report ไปดูการพิธีเปิดสนามในกรุงวอร์ซอครับซึ่งเจ้าภาพโปแลนด์นั้นจะเป็นเจ้าภาพศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี สองพันสิบสอง ร่วมกับยูเครนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยครับนายกรัฐมนตรีโปแลนด์โดนัลด์ทัสก์ก็เดินทางไปที่กรุงวอร์ซอครับเพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดสนามวอร์ซอสเตเดียมครับในกรุงวอร์ซอซึ่งถึงแม้ว่ายังเป็นแค่โครงร่างอยู่ครับแต่ว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีโปแลนด์ก็คือโดนัลด์ทัสก์นั้นก็มั่นใจครับว่าสนามวอร์ซอแห่งนี้นั้นจะแล้วเสร็จทันเวลาศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี สองพันสิบสอง ซึ่งโปแลนด์นั้นจะเป็นเจ้าภาพร่วม กับยูเครน
To jest chyba też dobry moment, żeby
อย่างแน่นอนครับ โดยโดนัลด์ทัสก์ก็บอกว่าสนามแห่งนี้นั้นจะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวโปแลนด์ทั้งประเทศ
uświadomić wszystkim sceptykom, wszystkim niedowiarkom, że
ซึ่งวอร์ซอสเต เดียมนั้นก็จะใช้เป็น
niemożliwe rzeczy stają się możliwe, kiedy,
พิธีเปิดสนามหรือว่า นัดเปิดสนาม
kiedy ludzie mają w sobie energię, kiedy
ของศึกยูโร สองพันสิบสองด้วยครับ
umiemy zorganizować środki i kiedy sprzyja nam, Polakom, trochę więcej szczęścia niż
สำหรับ โปแลนด์นั้นนอกจากกรุงวอร์ซอแล้วก็ยังมีอีกสาม เมืองที่จะรับหน้าเสือเป็นเจ้า ภาพยูโรสองพันสิบสอง
kiedyś w historii. Dlatego
ขณะที่เจ้า
dzisiaj z taką dumą mówimy, że Polska jest największym placem budowy w Europie
ภาพร่วมก็คือยูเครน ครับ ก็จะใช้ สี่เมืองไม่ว่าจะเป็นเมือง เคียฟเมือง
i że ten czas jest czasem największej budowy w historii ostatnich kilkudziesięciu lat w Polsce.
ลีฟโดเนตหรือว่าคาเคียฟ เป็น สี่ เมืองหลักที่จะ ใช้เป็นเจ้าภาพยูโรสองพันสิบสอง ซึ่งนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันสิบสอง นั้นก็จะแข่งขันกันที่กรุงเคียฟของยูเครนครับ
Łącznie cztery kondygnacje na
ก็เหลือเวลาอีกสอง
stoimy, mamy
อีกเพียงแค่ปีกว่าเท่านั้นครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันสิบสอง ก็จะเปิดฉากขึ้นที่ประเทศโปแลนด์และก็ยูเครนแล้วครับ
konkurencyjne największe w Warszawie.